สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็พบพบกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมารีวิวดอกนะครับ ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เป็นของกิฟนะครับ อ่าสองหนึ่งเก้าเก้านะครับ มีอยู่แปดดอกนะครับ ราคาดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมแม่เหล็กสองก้อนนะครับนี่ครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับวอยสี่นิ้วนะครับวอยสี่นิ้วนะครับ อ่าดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับอ่าท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนะครับ ดอกกิฟนะครับ อ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ราคาดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามที่ร้านได้เลยนะครับผม สวยๆนะครับเดิมๆนะครับ มีอยู่แปดดอกนะครับ ดอกละ สามพันห้าร้อย บาท ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ พี่ๆนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็มาแลกได้นะครับที่ร้านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เผื่อทุกท่านสนใจสินค้านะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ราคาแค่ดอกละ สามพันห้าร้อย บาท ถ้าใครสนใจด่วนเลยนะครับ มาดูหน้าดอกดูนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ครับ หน้าดอก ร้อยสี่นิ้วนะครับ ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านไหนสนใจด่วนเลยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนะครับ ก็ฝากทุกท่าน อ่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางร้านด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ